สวัสดีครับ เสียค่าปี้บ่เนี่ย
เสีย 300
อุทยานน้ำตกกวางซีนะครับ สถานีจอดรถบริการรถไฟฟ้า เราต้องนั่งรถไฟฟ้า
โดย บ่ ตัวนี้ต้องเสียค่าฝากรถเด้อ
ค่าเຂົ້າเຮົາได้เท่าใด
ค่าเຂົ້ามันอยู่ในຫັ້น โดย
Buy ticket. น้ำตกกวางซีนะครับ เราต้องไปนั่งรถไฟฟ้าอีกบ่
โดย ซื้อປີ້อยู่นี่แล้วก็นั่งรถไฟฟ้า
อ๋อ ບ່ອນຊື້ປີ້ Buy ticket.
One foreigner.
ຂ້ອຍກໍຄົນລາວເດີ້. ປະ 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 Are you ready? ບໍ່ໜັກດອກມື້ນີ້ <laughs> ບໍ່ໜັກສ່ຳນັ່ງລົດມາດອກ.
I don't know what to say yet.
ທາງເມືອງຊິມີຄາເฟ่ຄົນງາມ ງາມຢູ່ແລ້ວ ເຄີຍໄປນັ່ງກິນຜູ້ດຽວກ່ອນ.
ຄາເฟ่ທີ່ເຮົາຜ່ານມາຫັ້ນບໍ?
ເຈົ້າເຂົາໃສ່ຫຍັງ ໃສ່ກະບັງເດ້ ກະບັງໄທ.
ອໍ ທີ່
ຄົນລະທາງບໍ?
ນະ
ແມ່ນບໍ່?
ປ້າລາວສະບຽງພ້ອມ ລາວບໍ່ເຄີຍຂາດຂອງກິນເລີຍ.
ຄົນລະຂວດ.
ເຄີຍກິນ ມີແຕ່ຊື້ ມີແຕ່ຊື້.
ກິນສອງສາມຄຳ.
ພາເອົາເຄື່ອງເງິນ ຕ້ອງກິນ.
ປ້າລາວບໍ່ເຄີຍຂາດສະບຽງນະ. ພຸ້ນນະ ສະບຽງລາວ ແນວກິນໃນຄຸນເລີຍ. ເອົ້າ Thank you. ປ້າລາວສຸດຍອດເລີຍ ບໍລິການປະທັບໃຈ.
ອີກອັນໜຶ່ງ.
Thank you.
ອີກອັນໜຶ່ງກໍໄດ້. ແບກມັນສະເພາະກັນທັງໝົດ.
ຍັງເຢັນຢູ່ນະ. ບໍ່ທັນໄດ້ເຄີຍມາເທື່ອ ທຳອິດເລີຍນີ້ ບ່ອນຂາຍປີ້. ລຸງບັກນັດອັນນັ້ນ ບັກນັດພູແລນະ ບັກນັດກອບໆນະ.
ຊື້ໄດ້ໂລດ.
ບໍ່
ກິນກັບເຂົ້າສອງອັນ.
ບໍ່ ເອົາອີກແລ້ວ.
ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ.
ກິນບັກນັດກັບເຂົ້າອີກແລ້ວ.
สับปะรดภูแล เราต้องไป buy ticket ก่อนนะครับ จะนั่งรถกอล์ฟขึ้นไปนะครับ ป๊าดคนขายของหลายแท่หลายวา ถ้าป้าบ่พามาก็บ่ได้มาป้ากับลุง
เอาน้ำอาบน้ำบ่
<laughs> เอาไปใช้ขาบ่ เอาไปใช้ขาได้ขาเดียวได้หั่นน่ะ
ได้ขาใหญ่เอา
นี่แล้วก็เจ้าตัว princess.
ป๊าดคน กับป้ากับลุงบ่พามาก็บ่ได้มาเด้นี่ ก็ขอบคุณลุงเผยกับป้าแต๋นหลายๆเด้อที่พามา เราอยากให้มานำ แต่ว่าหนทางอะยากลำบากอีหลีพี่น้องมาจากเชียงขวางนะ แต่ว่ามันก็คุ้มค่าพี่น้อง ความสวยงามระหว่างทางนะ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ
ป้าเลาก็ซื้อ เลาเห็นหยังอยากเป็นตาแซ่บเลาก็ซื้อ ซื้อแล้วก็กินน้อยเดียว แล้วก็อยากให้คนอื่นกินนำล่ะ มันก็เหลือ
อยู่นี่ซะเลยสิ อ๋อชอบ
อันนี้ก็จะเป็นหม่องขายบัตรพี่น้อง ต่ำกว่า 120 เซนติเมตรบ่เสียค่าเข้า Children under 120 free entrance เขาก็สิซื้อบัตร เดี๋ยวไปเบิ่งบ่าวสุกซื้อบัตรกัน คนลาว 20,000 คนลาวสองเด้อ คนลาวสอง
คนละหก
บ่ ใส่เอา
อ่านเลย
เอาเบิ่งติอ๋อเออแม่นล่ะเนาะ
กระปะก็ลูกมันเลย
เออก็คนลาวเนาะ ขึ้นรถไฟฟ้า บ่ฮู้ว่าสิไกลบ่พี่น้องบ่เคยไป Electric car เป็นตาม่วนเนาะบ่เคยไป เย็นสบายพี่น้องอยู่นี่ แล้วว่าผมเป็นบอส
ตามหกคน อยู่รอบแน่นี่เลย โอ้โหท่านพยานหอด
เอาปีเลยเด้อ
เอาสิล่ะโอเค ตอนมาตอนนั้นบ่ได้มีเลยอันนี้ย่างที่ได้สุด
แม่นบ่
เออ
เย็นดาบขึ้นนะ
อัน ลากคูเลอร์อันเรา
เดินทางแล้ว
ไม่ตัวนี้เป็นตะแกรงเนาะหน่อไม้แซ่บเนาะ
สักไพ่บ่
เออเออใช่มันตะแกรง
เบิดยาม
ไอ้ที่เห็นลากคูเลอร์ขึ้นมาแต่ที่แหละ ยังเราจะเปลี่ยน
ว่าทำสิยางขึ้นอะไรมันอะไรนะ พูดแล้วตอนนี้เขา เป็นคาเฟ่เนี่ยบอกเขาเป็นห้องพักเนาะ
ส่งสิแพงอยู่
เป็นรีสอร์ท
คือมีหลายสเต็ป
แล้ว
สิเสียสิสงบ่ ซื้อสลิปไปเล่นน้ำบ่
แต่ว่ามันเล่นน้ำอยู่ในมีบ่อน มีบ่อนเล่นน้ำเลย
นี่นะที่ซื้ออันนี้ไป
ได้ใส่แต่ขาหั่นติ
ใส่ขาและใส่แขนเลยนะ
หม้องขายของหลายเป็นหลาย
เอา เอา ticket มาอยู่หรอวะ
ติเกตอยู่กับป้า สุก สุกร้านอาหารอลิตา นั่งอลิตาว่าเปิดยามใดเนี่ย
อาริตา
<laughs> อลิตา นั่งปิง มาแลงเราสิไปกินตำหลวงพระบางพี่น้อง เขาเจ้ามาปิ้งหมูเนาะ อันนี้เส้นหลวงพระบางของแท้ครับ
ปกติแต่ว่า มาเบิ่งไก่แดมันคือน้อยแท้
This is the road valve. It takes you to the main pool, and then you take that up.
เทื่อแรกเด้นี่พี่น้องที่ได้มาเนาะ เขาเบิ่งหยังกัน อ๋อ หมีควาย บ่ได้โกนหนวดเลย ปะเดี๋ยวย่างไก่พี่น้อง เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอ้า ฝั่งนี้เขาโอเพ่นอย่างนี้เลยเหรอ เอ้า เขาอ๋อ น่าจะมีลวดไฟฟ้า อ๋อ มีลวดไฟฟ้า ถ้ามันหลุดมาทำไง
มันก็หลุด
โง่บ่ได้มันสายไฟเด้
ไฟฟ้าครับ
สายไฟ มันดิ
โอ้ยมีหลายตัวอยู่ตัวเนี่ย โอ้กรงนู้นก็มี อูนอนมัน
You see the one here, Mike? Level himself on a post. Yeah. You gotta bend
อุ้ยเยอะเลย
under that
นอนกอดกันสี่ตัว
Tienen una opción que pone macro.
อู้
东呗。
Wow, it's so many. ว้าว เย็นเย็นพี่น้อง น้ำแบบโคตรใสอ่ะ น้ำโคตรใสเลย คนหลายแฮงนะ เบิ่งแต่หมีน้ำตกแล้วสิบ่ได้เบิ่งเหรอ
แต่ว่าเป็นไปหลินซิปไลน์
บ่ถามลุงคุณ
คักๆเลย
90% เป็นคนจีน นอกนั้น นิดหน่อยคนต่างชาติ ว้าว สวยมากครับ เย็นครับพี่น้อง ว้าว นี่บ่ของดีหลวงพระบาง คนย่างจนแปนนะพี่น้อง ย้อนว่าแบบ ลงถอดเสื้อ ลงเลย ใส่แห้งบา แบบหลายสั้นแห้งเลยพี่น้องคุณ ปะบ่ ป้ากับลุงบ่ทายบ่
จะก่อนไปทายอยู่
ในสะพานน่ะนะ เป็นที่น้ำตกที่แบบย่างเที่ยวสบายๆเลยพี่น้องแบบว่า บ่ adventure เท่าใดนะ แบบ สบายๆ ไม่ลำบากเท่าไหร่
งามบอล
งาม คนก็งาม One, two, three. หนึ่งสอง เดี๋ยวอีกมุมหนึ่งครับหนึ่งสอง โอเค
Thank you. เอาตัวนี้ ที่เพื่อให้ปลาทองค่ะ ทั้งหมดเนี่ย นี่ละว่ะ
มาเดี๋ยวสิท้ายให้ เขาเจ้าเอากกไม้ออก มันล่มครับ น้ำใสเป็นใส งามบ่พี่น้อง งามเนาะ มันแบบว่า ใสแฮงครับน้ำตก
โอ้ เขาเป็นเต่า ต่อ มีเต่านำบ่อยู่ในน้ำ
ใส
อันนี้แนมไป ก็น้ำแต่เต่า
โอ้ ไปหาเต่ากัน
ไปหาเต่าก่อน
โอ้ เขาเล่นน้ำพี่น้อง ป๊าด คักคักคักครับ เขามาเล่นน้ำหม่องนี้นะ สวยมากครับ น้ำเด้อสวยพี่น้อง น้ำเด้อสวย แฮงขึ้นไปแฮงงามเลยพี่น้อง น้ำใสแฮง คนหลายแฮงเนาะพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์นำหั่นล่ะ อ้าย เขียวเป็นเขียว พู้น คนปีนขึ้นไปทางพู้น อันนี้ก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้อง หน้าฝนน้ำคือสิหลายปะโทนะ อู้คนอยู่เทิงๆแฮงหลายครับ มุมนี้แฮงงามพี่น้อง เฮาย่างทวนขึ้นเด้อพี่น้อง เฮาบ่ได้ย่างลงเนาะ เป็นตาเย็นดีคัก
ยังไง บ่มีบ่ได้
สองคนนั้นเม้ามอยกันฉ่ำเลย บรรยากาศดี เม้ามอยกันฉ่ำเลยจ้า ฟินอีหลี บรรยากาศ
วันนี้ก็อาบได้ แต่ว่าถ้าไปอาบอยู่พุ่น ใส่เถอะ
หม้องนี้สุดยอดอีหลีพี่น้อง Signature Layer Custom ก็สิว่าสะดุด หากไม่หนาความลงไปนี่ สร้างตำนานอีก ว้าว งามอีหลีพี่น้อง งามเอาอีหลีอ้อหลอเลยแหละ ขอบคุณป้ากับลุงหลายๆ นะครับที่พามา ในที่บ่เคยเห็นเนาะ โอ้ข้อโหนสลิงพี่น้อง ตรงนี้เย็นมากครับ แหงยางขึ้นมาแหงงามพี่น้อง ยางบ่เมื่อยเด้พี่น้อง มันแบบว่า มันขึ้นมาเรื่อยๆนะ แล้วอากาศมันก็เย็นครับ ป๊าด มองหัน ต้องไปถ่ายรูปกับมองหันนะ พุ่นพุ่นครับทั้งหมด อึบอึบอึบ โอ้เย็นเป็นเย็น ป๊าด คนไปถ่ายรูปมองหันพี่น้อง อันนี้คือไฮไลท์เลยเนาะ ป๊าด ธรรมศาสตร์คือสร้างดีเลย ป๊าด เฮาสิย่างข้ามไปนะพี่น้อง สาธุ คนไปถ่ายรูปอยู่ตรงหั้นเนาะ ไปพี่น้อง เฮาสิย่างไปขึ้นสะพาน ไปถ่ายรูปตรงนั้น ก็งามแฮง แฮงย่างขึ้นมาแฮงงามนะ อ๋อ พี่น้อง ใหญ่แฮงนะ งามแฮง ก็ใหญ่โพด ในกล้องน้อยๆ นึงครับ ของแท้ใหญ่บ่เลอบ่ลาเลย หนาวพี่น้อง ไอฝนมันนั่น โอ้ย ไอน้ำ คนแบบหลายแฮง สิย่างลงไปเด้อบาดพี่น้อง ส้มเต็มอิ่มแล้ว โอ้ น้ำตกขาวแฮง พี่น้อง อำลาพาจากเด้อบรรยากาศ บริเวณน้ำตกกวางสีนะครับ ข้างเทิงเนี่ย ขึ้นไปเล่นซิปไลน์เด้อพี่น้อง ข้างเทิงพุ้น เอาสิย่างกลับลงไปหม่องรถไฟฟ้ามาส่งนะครับ รถกอล์ฟมาส่ง สบายดีหลวงพระบาง ไปพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ